หมวดตัวละครจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โห ไม่รู้เลยเหอะอันเนี้ย
พร้อมแล้วไป โกโบริ ตะเภาแก้ว
วิลลี่ถามจากใจนะ
เออ
มึงบ้าใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นเกมเดี๋ยวเขาเขาไม่มีสมาธิกันแล้วเขาจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะพลาดไงต่อไป ลาบราดอร์ เฮอร์ชี่ แฮร์รี่ซันฟอร์ด
มีเบรกด้วยอ่ะ
มันลากมันลากประโยคแฮร์รี่ซันฟอร์ด
มากระตุกกันสอง
ผม ผมไม่เคยเห็นมันมีความสุขเวลาทำรายการของมันเองขนาดนี้
ไป
แฮร์รี่ซันฟอร์ด
พ่อครับใครว่างช่วยเอาดาวขำมินไปเก็บ
เออเหมือนว่ะ อ่ะต่อแฮร์รี่สันฟอร์ดไปแล้ว รอนบรรจงสร้าง เขาชื่อ รอนบรรจงสร้างไง
ถ้ารอนบรรจงสร้างเป็นคนที่เล่นในแฮร์รี่พอตเตอร์ นางเอกก็คงจะเป็นพี่กล้วยกับพี่ก้อย อะไรนี่แกไม่เข็ดเหรอกับแฮร์รี่สันฟอร์ดของมันเนี่ย โอเค